สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านท่านกำลังฟังช่องโมโมทารอส Thekopthai เนื้อหาคลิปในวันนี้จะเป็นการให้กำลังใจโจวานนี่ เลโอนี่ที่ได้รับบาดเจ็บ ACL ไปครับไปเข้าสู่เนื้อหาวันนี้กันเลยดีกว่า หลายคนอาจจะกังวลว่าอาการบาดเจ็บ ACL เป็นเหมือนจุดจบของอาชีพนักฟุตบอล ผมเลยไปรวบรวมข้อมูลมาครับว่าเคยมีนักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บ ACL แล้วกลับมาอยู่ในฟอร์มระดับท็อปได้อีกครั้ง นักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ACL ครับมีอยู่ในทุกช่วงทุกวัยครับ เรามาดูกลุ่มแรกครับ กลุ่มนักเตะดาวรุ่ง ที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ACL แล้วกลับมาระเบิดฟอร์มได้อีกครั้ง ฟลอเรียนเวียตกองกลางดาวรุ่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจ็บ ACL ตอนอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น พักรักษาตัวไปนานถึง เก้า เดือน แต่พอหายกลับมาเขาก็ระเบิดฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอาชีพของเขา เหมือนคนที่ไม่เคยเจ็บ ACL มาก่อนเลย ฟอร์มมันยอดเยี่ยมจนทำให้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวเข้ามาด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ต่อไปครับกลุ่มนักเตะที่อายุเยอะได้รับบาดเจ็บ ACL เวอร์จิล ฟานไดค์ในช่วงที่พีคที่สุดของอาชีพตัวเอง ดันโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บ ACL ตอนอายุ ยี่สิบเก้า ถือว่าเป็นช่วงอายุที่เยอะมากๆครับสำหรับอาการบาดเจ็บหนัก แต่ด้วยสภาพจิตใจอันยอดเยี่ยมและแข็งแกร่ง เขาพักรักษาตัวไปนานถึง แปด เดือน แม้จะมีฟอร์มตกไปบ้างตอนกลับมา แต่ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี เขาก็กลับมาเล่นได้แข็งแกร่งอีกครั้ง เหมือนคนที่ไม่เคยผ่านอาการบาดเจ็บ ACL มาก่อนเลย ซลาตัน อิบราฮิโมวิช ยอดนักสู้ของจริงครับคนนี้ พอเขาเจ็บ ACL มาถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกเข่าขวาฉีกตอนปี สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่สองเข่าซ้ายฉีกตอนปี สองพันยี่สิบสอง แต่เขาก็กลับมาเล่นระดับท็อปได้ทุกครั้ง เป็นคนที่สภาพจิตใจแข็งแกร่งมากๆครับ แล้วก็กลุ่มนักเตะยุคก่อน พวกเหล่าตำนานนะครับ คนแรกครับ อดันเชียเลอร์ เจ็บ ACL ตอนอายุ ยี่สิบสอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของเขาในพรีเมียร์ลีก หลังจากพักรักษาตัวไป ฤดูกาลถัดไปเขาก็ระเบิดฟอร์มมันยอดเยี่ยมที่สุดครับ คือลงเล่น สี่สิบ นัดยิงไป สามสิบเอ็ด ประตู กลายเป็นตำนานดาวยิงพรีเมียร์ลีกจนถึงทุกวันนี้ คนที่สองครับ รุดวาลิสเตอร์ลอย เจ็บ ACL ตอนสมัยเป็นดาวรุ่งอยู่กับ พี เอส วี ต้องพักรักษาตัวนานถึง หนึ่ง ปีเต็มๆ แต่หลังจากเขาหายดีเขาก็ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลายเป็นกองหน้าตำนานที่ยิงประตูถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูจากการลงเล่น สองร้อยสิบเก้า เกม คนที่สามครับ อเล็กซานเดอร์ เดลเปโล เจ็บ ACL ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด พักรักษาตัวไปนานถึง หนึ่ง ฤดูกาลเต็ม แม้ความเร็วความคล่องตัวเขาจะหายไปบ้าง แต่เขาก็ใช้ความฉลาดในการเล่นฟุตบอล ปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวเองให้กลายเป็นกองหน้าตัวต่ำที่ชาญฉลาด และพาอิตาลีคว้าแชมป์โลกในปี สองพันหก คนที่สี่ครับ ซาบี เอนันเดส ตำนานกองกลางของบาร์เซโลนา เจ็บ ACL ตอนอายุ ยี่สิบห้า ในปี สองพันห้า สองพันหก เมื่อพักรักษาตัวจนหายขาด เขาก็กลับมาเป็นหัวใจสำคัญของบาร์เซโลนา และทีมชาติสเปนคว้าแชมป์มากมาย เป็นตำนานที่เราแทบไม่ต้องอธิบายฟอร์มการเล่นหรือความสำเร็จของเขาเลย คนที่สี่โรแบร์ต ปีเรส เจ็บ ACL ในช่วงฟอร์มที่กำลังพีคที่สุดของตัวเองในฤดูกาล สองพันหนึ่ง สองพันสอง จนพลาดไปเล่นบอลโลกปี สองพันสอง แต่พอเขารักษาตัวจนหายกลับมา เขาก็เรียกฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นส่วนสำคัญของทีมอาร์เซนอลในชุดแชมป์ไร้พ่ายตอนปี สองพันหก รอยคีน เจ็บ ACL ต้องพักรักษาตัวฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด ทำให้แมนยูปีนั้นพลาดแชมป์ให้กับอาร์เซนอล พอเขารักษาตัวจนหายดีก็กลับมาพร้อมกับสไตล์การเล่นที่ดุดันเช่นเดิม แล้วพาแมนยูคว้าสามแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นักฟุตบอลที่ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ ACL และหายกลับมา แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งไม่ได้มีแค่นักฟุตบอลชายนะครับ ยังมีนักฟุตบอลหญิงด้วย คนแรกครับ อเล็กเซีย ปูเตเลส กองกลางบาร์เซโลนาเจ้าของรางวัลบาลงดอร์หญิงสองสมัยติดกัน เจ็บ ACL ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง พักรักษาตัวไปนานถึงหนึ่งปี ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งและกลายเป็นกำลังหลักของทีม เบธ มีด กองหน้าของอาร์เซนอล เจ็บ ACL เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง พักรักษาตัวไปนานถึงหนึ่งปีเต็ม แต่พอหายกลับมาฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เธอก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ยิง แปด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบ นัดในลีก และฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ยิง เจ็ด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดในลีก และเธอยังเป็นตัวหลักของทีมจนถึงปัจจุบัน คนที่สามครับ วิเวียน นิเนมา นักบอลหญิงตำแหน่งกองหน้าตอนเธออยู่กับอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บ ACL เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง จนต้องพักยาว โดยเธอลงเล่นให้กับอาร์เซนอลฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในลีกไปแค่ แปด นัดเท่านั้น ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ลงไปเล่น เก้า นัดเท่านั้นครับในลีก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง และกลายเป็นตัวหลักของแมนซิตี้ ฤดูกาลปัจจุบันเพิ่งเริ่มครับ และลงเล่นทุกนัดให้กับแมนซิตี้ คนที่สี่ครับ โคอี้ เคลลี่ นักบอลหญิงตำแหน่งปีกของแมนซิตี้ได้รับอาการบาดเจ็บ ACL เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พักรักษาตัวไปนานถึง สิบเอ็ด เดือน ปีก่อนย้ายมาแบบยืมตัว พาอาร์เซนอลหญิงชนะบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนลีก และปัจจุบันย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแบบถาวร คลิปนี้ครับขอเป็นกำลังใจให้กับโจวานนี่ เลโอนี่ให้ผ่านเรื่องราวทั้งหมดไปได้ และกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง นี่คือตัวอย่างครับของนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ACL และกลับมาอยู่ในฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้ง หัวใจของนักฟุตบอลไม่ได้วัดกันที่ความเร็วในการฟื้นฟู แต่วัดกันที่ความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจ ที่พร้อมจะลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้ง วันที่โจวานนี่ เลโอนี่กลับมา เขาจะไม่ได้กลับมาแค่ในฐานะนักบอลคนหนึ่ง แต่เขาจะกลับมาในฐานะคนที่ผ่านบทเรียนชีวิตอันแสนหนักหน่วง และพร้อมจะเติบโตไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งอีกครั้งในอาชีพนักฟุตบอล ขอเป็นกำลังใจให้กับโจวานนี่ เลโอนี่ครับ และนักเตะทุกคนที่ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมเตรียมมาในวันนี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ